สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto VS Review วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูรีวิวรถกระบะเล็กสายทำมาหากินที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ สองพันยี่สิบหก Suzuki Carry Mega รุ่นใหม่ล่าสุดที่อัปเกรดทั้งภาพลักษณ์ความคุ้มค่าและความพร้อมใช้งานแบบจัดเต็มเหมาะมากสำหรับพ่อค้าแม่ค้ารถส่งของหรือคนที่อยากได้รถใช้งานจริงจังในชีวิตประจำวัน เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของ Suzuki Carry Mega สองพันยี่สิบหก ต้องบอกว่าดูทันสมัยขึ้นกว่าเดิมแบบชัดเจน ด้านหน้าปรับรูปทรงให้ดูแข็งแรงและดูพรีเมียมขึ้น กระจังหน้าและกันชนออกแบบให้ดูบึกบึนเหมาะกับการบรรทุกหนัก ไฟหน้าดีไซน์ใหม่ช่วยให้ภาพรวมดูไม่เชยเหมือนรถบรรทุกเล็กในอดีต เส้นสายรอบคันเน้นความเรียบง่ายแต่ใช้งานได้จริง จุดเด่นคือขนาดตัวรถที่ยังคงคล่องตัวสามารถเข้าออกซอยแคบตลาดหรือพื้นที่จอดจำกัดได้ง่ายมาก และแน่นอนรุ่นเมกะจะให้ความรู้สึก ใหญ่ขึ้น ทั้งด้านความกว้างและความมั่นใจเวลามองจากด้านข้าง ทำให้เหมาะกับงานบรรทุกที่ต้องการพื้นที่เพิ่มขึ้น ต่อมาที่ภายในห้องโดยสารรุ่นใหม่นี้ปรับให้ตอบโจทย์คนขับมากขึ้น เบาะนั่งออกแบบให้รองรับสรีระดีขึ้น นั่งนานแล้วไม่เมื่อยง่ายเหมือนรุ่นเก่าตำแหน่งการมองเห็นโปร่งโล่งมองถนนได้ชัดเหมาะกับการขับในเมืองและการขับส่งของทั้งวัน แผงคอนโซลจัดวางอุปกรณ์ใช้งานง่าย มีช่องเก็บของหอลายจุดสำหรับเอกสาร ใบเสร็จโทรศัพท์หรือของใช้จำเป็นจุดที่คนใช้รถทำงานจะชอบคือความเรียบง่าย ไม่ซับซ้อนซ่อมบำรุงง่าย และดูแลไม่ยุ่งยากบางรุ่นย่อยอาจเพิ่มความสะดวกด้วยระบบเครื่องเสียงและพอร์ตชาร์จทำให้การใช้งานในชีวิตจริงตอบโจทย์มากขึ้น ในด้านสมรรถนะการขับขี่ Suzuki Carry Mega สองพันยี่สิบหก ยังคงเน้นความทนทานเป็นหลักเครื่องยนต์ถูกปรับจูนให้ประหยัดน้ำมันขึ้น ตอบสนองดีขึ้นสำหรับการใช้งานบรรทุก การออกตัวทำได้มั่นใจในสไตล์รถใช้งาน เกียร์เข้าออกง่ายขับในเมืองไม่เหนื่อยช่วงล่างเน้นรับน้ำหนักได้ดีเหมาะกับการขนของหนักวิ่งส่งของหลายรอบต่อวัน และยังคงความแข็งแรงตามสไตล์แครี่ที่ขึ้นชื่อเรื่องความอึดการเลี้ยวและการควบคุมยังคงคล่องตัว ขับง่ายแม้เป็นมือใหม่ก็สามารถใช้งานได้สบาย เรื่องสำคัญที่ขาดไม่ได้คือราคาและความคุ้มค่าซึ่ง Suzuki Carry Mega สองพันยี่สิบหก ถูกวางมาให้เป็นรถทำมาหากินที่เข้าถึงได้ ราคาคาดว่าจะอยู่ในระดับที่จับต้องได้เมื่อเทียบกับความสามารถในการใช้งานจริง เหมาะทั้งคนเริ่มต้นทำธุรกิจและคนที่ต้องการเพิ่มรถในฟอร์ลีดสำหรับงานส่งของ จุดแข็งคือค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาต่ำ อะไหล่หาไม่ยาก และมีความน่าเชื่อถือสูงในตลาดรถใช้งาน สรุปเลยครับถ้าใครกำลังมองหารถกระบะเล็กที่ คุ้มค่าใช้งานจริงทนและประหยัด สองพันยี่สิบหก Suzuki Carry Mega คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจมาก ทั้งภายนอกที่ดูใหม่ขึ้นภายในที่ใช้งานง่ายสมรรถนะที่เหมาะกับงานหนักและราคาที่เข้าถึงได้ใครชอบแนวรถสายทำมาหากินต้องไม่พลาดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto VS Review แล้วเจอกันคลิปหน้า